เพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุขคนครับผมก็สิมาตาม แนวทางของปู่38กันเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ปล่อยไปแล้วตัดตองวดปล่อยตาราง มาตาม เลขบน โอ้ เห็นแล้วเร็วเว้ย เลขล่างปูปล่อยไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเลขล่างปูก็ให้ไปแล้วให้1กับ2เนาะพี่น้องเนาะเลขล่างปูให้แล้ว1กับ2ปูจับคู่กับ71 72เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้ก็วันที่10วันที่24ล่ะ ห้อมแล้วเนาะพี่น้องจอจันเข้ามาแล้ว กราบนมัสการครับผม
เจริญพรสวัสดี
ปูว่าซื้อลอตเตอรี่ตัวใด
27
เลขล่างนั่น ปูให้ผมไปตะตองวดนั่นตะมือเลขออกแล้วอัน ก็มี แต่ว่าเลขวิ่งปูให้1กับ2 แต่ว่าปูมัก1เนาะ
นั่นแหละ มัก 17 17 27
ปู ปูก็ให้ผมไปแต่ผมบ่ได้เอาของเก่ามานะ ปูให้ผมก็คือ ก็หยังก็ละปู171กับ27จังซี่นะ
17 27เอา รับ27เด้อกูมัก27
โอ้ปูมัก27เลขล่างเนาะเดี๋ยวผมเขียนทีหลัง เพราะว่าผมลงไปแล้วเลขล่างวันนี้ผมขีมาเอาเลขบนนะปู
เรียบนกัน
วิ่งบน วิ่งบนปู แต่ว่าผมมั่นใจแต่เลขล่างปูน่ะ เป็นหยังจังว่ามั่นใจเพราะว่าเลขล่างปูยังพันได้หลุดเลยปีนี้ เลขวิ่ง ส่วนจับคู่มันนึงก็เข้าหาศูนย์เนาะ แต่ว่าเลขวิ่งปูปีนี้ยังบ่หลุดเด้อล่าง
บ่ดูดอกบ่ดูดอก1กับ2กับ2 2อยู่ไส
วิ่งล่าง เขียนใหม่ๆรถ เพราะว่าผมบ่ได้ของเก่ามาโอ้ย โคตรล่มครับ วิ่งล่างปูกับตัวเก่าอันบ่ปู
ตัวเก่า
1กับ2
กับ2
แต่ว่า1กับ2ปูเนี่ย1 1หรือ2ปูนี่
2มัก2เด้
เพราะปูมัก2บ่
27 17ล่อง สองเก้าก็ล่อง เป็นสองตัวลักไว้มันเจ็ดกับเก้า
ครับ โอ้อันที่ปูเอามาให้เบิ่งนี่แม่นล่างหรือบนปูนี่ล่ะ
ล่างลักไว้
ล่าง
7กับ9นี่บ่หัน0มันออกหา0
ครับ
1สองตัวมาตัว
อันนี้เลขล่างเนาะปูเนาะ
ล่าง
ปูอัน7227บ่ปูหรือว่า อันใดก็ปูเว้ามื้อนึงหั่น เลขล่างนี่17เนาะ
17 27 29ล่อง
1 1 7
29ล่อง
2 7 2 9
ล่องสองเก้า คือ7กับ9มันลักเป็นลักหน่วยมันบ่ท่านที่จะเสียได้สุด
ครับ
ถ้าเสีย บูมมาเก็ตได้ส่วน7หลายสูตร
แต่ว่าปูมัก27ติ
มา27เลขบนนี่ก็6กับ8 0กับ3
เดี๋ยวปูเดี๋ยว บางหนึ่งผมเขียนเลขล่าง อันบนวิ่งตัวไหนปูนี่บน
บนนี่ปูมัก เก่า ตัวนึงกับเก่าตัวนึงกับ8กับเก่า
เอา8กับ9บ่ปู
8กับเก่า
8
8กับ9
8กับ9
0กับ3 8กับ9เอาไปใช้กัน
ก็แต่ว่าปูมักตัวใดปูนี่8กับ9นี่ ปูมักตัวใดหลายนี่
9 0 9 0 8 โอ้มาเก่าแล้ว9
บ่อันเลขวิ่งปูมักตัวใดปูนี่
6 6 8 0 3
ขั้นจับคู่เลยปู
08 09นี่แหละผม
08 09
08 09เอารับว่าเอาเก่านำกันนี่แหละ908 908
เอาอันส่วนเลขบนนี่ปูจับให้อันสองคู่นี่บ่ปู
908
908เลขสามตัวหางเดียว
เดี๋ยวดูมันจะ มันเลขซุ่ม หกตัวกันมันขึ้นมาจะได้ เลขบน เลขบน มันจะ บน ตัวมาสองตัว
แต่ตองวดอัน แต่ตองวดปูคือบอกผมไปหาซื้ออัน17ตันปู
เจ็ดแล้วตัวนึง
แต่ว่าปูมามัก27
มัน27หลายสูตรเนาะ27ตัวเดียวตัวนึงก็สองตัวนึงก็เจ็ด ตัวเดียว
โอ้มันล่มแห้งต้องจับไว้ปู ว่า เพราะว่ามือนั้นเลขออกแล้วก็พอ30 นาทีเนาะผมก็มา
ตัวเดียวสูตรตัวเดียว บน วิ่งเลขวิ่งเก้า
ครับ
วิ่งเก้านะบน
ครับ
เก้า
อันเน้นที่เก้าผมเขียนละปูนี่เด้
นั่น
8 กับ 9เน้นที่9นี่เด้
นั่นแหละ
นี่ บนปูให้8 กับ 9เน้นที่9 08 09ส่วนเลข3ตัวก็แม่น908ล่างนี่ก็ตัวเก้าตัวเดิมเนาะปูเนาะแต่ต่องวดปูก็ให้ตัวนี้ละ
นั่นแหละ
นี่แหละแต่ต่องวดปูก็ให้ตัวนี้เอา มันลมแห้งจับจังจะจับจังไดก็ได้ เพราะว่าแต่ต่องวดปูให้ตารางไปก่อนเนาะปูเนาะก็ให้1727นี่แหละ แล้วก็29แล้วก็ปู
มาเจ็ดเลย
ว่ามัก27พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา
นั่นเป็นมาบ่ทันตีเสียสองตัวมาตัว
ครับ
สองตัวมาตัวล่าง
สองตัวล่างมันหกวันนี้มัน6 กับ 7
หกกับเจ็ดพวกเจ็ดตัวเดียวกัน
ปูคือว่าปูบ่จับ6ตัวนี้
บ่มัก
ขั้นปูจับ6มันสิเป็น61 62เด้แม่นบ่ปู
<laughs> นั่นแล้ว
แม่นบ่ปู
มีเท่านั้นล่ะพยาจับเอาจับเอาแล้วบ่
เออ เออ
ผิดจักบวชได้นี่เด้อ
เอออันพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อปูเอาแตะเจ็ดตัวเดียว6ปูบ่จับ
นี่ทุกงวดเลยนี่
อันถ้าเอา6มาจับมันสิได้เป็นอัน61
นะ
62อันบ่ปู
นี่เลย
ถ้าพี่น้องมัก61 62ก็จัดได้เด้อพี่น้องเด้อ
จับเอาโลดเด้อนี่
แม่นบ่ปูเพราะว่าปูบ่จับ6
บ่ผิดจักงวดเลยนี่เด้อ สองตัวมาตัว
แต่ว่าบ่จับ6แต่บ่ได้ตัดแม่นบ่ปู
บ่
บ่ตัด
ตัดทิ้งเด้อ
ครับ
แต่ว่าผู้เดียวเขา61 62ได้
ก็ได้
นี่บ่ผิดจักงวดแต่บ่มีนี่ก็บ่ถืออีก
ครับ ครับ
ลักหน่วยแท้ลักหน่วยแท้ หลักหน่วยแท้
ว่าแต่กะกลับไปน้ำแน่ละปู
กลับไปแล้ว
กลับไปน้ำแน่ละ
แล้วมาเป็นหลักหน่วยแท้
ครับพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อ มักชอบตัวใดก็ได้หาซื้อลอตเตอรี่กัน ปูเขาบอกผมอันมือผมมาอันแรกๆมือแรกอัน ปูเขาว่าหาซื้อ17แน่ว่าซั่น
17แล้วตูปูก็มักตัวนี้17 27คือเก่าล่ะแต่ว่าแห้ง มัก27แห้งอยู่
โอ้เดี๋ยวนี้ปูมัก27แห้ง
แม่นแหละสุดท้าย
นี่เด้ปูบอกผมซื้อลอตเตอรี่มาผมก็ไปซื้อรถแหม่
ซื้อแล้วปูเก่าแล้ว
นี่เด้ปูหลาผมได้2ใบนี่
โอ้
นี่เด้ 17ฮะปูบ่ละ
<laughs> มันบ่มีบ่มี
อันปูบอกผมไปหาซื้อ17ผมก็ซื้อ17นี่เด้
เออนั่นแหละ
บาดนี้ปูบัดมัน
27 27
บาดนี้ปูเรามัก 27
หาบ่มีหาบ่มี
ฮะบ่มีบ่
<laughs> บ่ได้
เลข17นี่ นี่เด้ผมได้ได้17นี่ปู
นั่นล่ะได้แล้วล่ะ
ผมได้17นี่นางขาวเงินหล่นมาปู
เออ
17นี่
7 27ตัวน่ะบ่เกินนี่หรอกเลขอ่ะ
แม่นครับ
บ่เกินนี่หรอก
ปูว่าหาซื้อ17เด้อผมก็ซื้อ รถแล้วซื้อลอตเตอรี่17เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายละมื้อนี้วันที่24ล่ะ
ถ่ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ครับ
หาเสี่ยว1727เท่า
นี่ล่ะผมมั่นใจแต่เลขล่างปูนี่
เฮ้ยบ่ผิดหรอก
มันบ่เคยหลุดนะปีนี้ปีนี้ยังบ่หลุดเด้นี่เลข
บ่รุด
สายวิ่งสายแล่นอย่าพลาดเด้อนี่
บ่มีสองตัวนั่นก็บ่ถือเลขแล้วหั่น
ครับ
ตัวไก่แล้วหั่นน่ะ
ครับแต่ว่างวดมื้อนึงก็เข้า5005ปูก็ย้ำอยู่5005กลับน้ำกลับน้ำอยู่ปูว่า แต่แม่นอยู่นี่เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อทำมากระจัดตะขัดกระพานหาซื้อลอตเตอรี่คือยัง หาซื้อลอตเตอรี่คือผมนี่แหละพี่น้อง เนาะมันล่มแห้งพี่น้องก็แคปหน้าจอละ นี่แหละเอาตามนี้แหละพี่น้องเอา เอาการนมัสการครับผม
เออเจริญพร
พี่น้องเฮารวยๆแห้งๆปังๆกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
นี่นี่ซุ่มนี่แหละ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ครับ
เอาตัวนี้ไปน้ำแม่นี่ซุ่มหกตัวมา